Aryavalokitteshwarang Bodhisattva Gambhiram Prajna Paramita Charam
ถ้าพูดถึงประเด็นของ การ กินสัตว์นะการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ก็จะเป็นโทษทัณฑ์ต่อสัตว์ นะเพราะว่าทำให้สัตว์นั้นถูกขังถูกฆ่านะ มันก็จะเป็นโทษต่อสัตว์เป็นทุกข์โทษภัยต่อสัตว์ นะแล้วก็เป็นวิบากร้ายต่อคนที่ทำนั้นด้วยนะแล้วก็เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วยนะทำให้คนอื่นมีเวรมีภัยไปด้วย สรุปแล้วมันก็เป็นโทษเป็นทันทั้งต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น นะ เมื่อทีนี้ตรงกันข้าม นะการลดละเลิกการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นั้น นะก็จะเป็นประโยชน์มันก็ไม่มีโทษไงโทษตอนนั้นก็หายไปเลยไง นะโทษตอนนั้นมันก็หายไปเลย มันก็ไม่มีโทษต่อ สัตว์ต่อตนเองต่อผู้อื่น นะก็ไม่เป็นโทษต่อตนเองต่อคนอื่นต่อสัตว์อื่นแล้วมันก็เป็นประโยชน์การไม่มีโทษนี่แหละเป็นประโยชน์เลยทำให้ทุกชีวิตมีความสุข นะเพราะการกินสัตว์เนี่ย การกินสัตว์เนี่ย นะหรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ก็เป็นเหตุให้สัตว์นั้นถูกขังถูกฆ่านะ เหตุให้สัตว์นั้นทุกข์ทรมานอย่างนี้เป็นต้น เมื่อไม่กินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ก็ ด้วยพฤติกรรมนี้ไม่เป็นเหตุให้สัตว์นั้น ได้รับความทุกข์ทรมานใดๆตัวเองก็ไม่ได้รับวิบากร้ายแต่กลายเป็นวิบากดีเลยแล้วก็เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้น การลดละเลิก การฆ่าสัตว์ ลดละเลิกการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นั้นจึงสอดคล้องกับข้อที่หนึ่งศีลข้อที่หนึ่งนี้อย่างยิ่งเลยนะสอดคล้องกัน นะเป็นหนึ่งเดียวกันเลย ศีลข้อที่สอง นะเธอละการลักทรัพย์เว้นขาดจากการลักทรัพย์รับแต่ของที่เขาให้ ต้องการแต่ของที่เขาให้ ไม่ประพฤติตนเป็นขโมยเป็นผู้สะอาดอยู่แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อันนี้ก็คือคำว่า รับแต่ของที่เขาให้ต้องการแต่ของที่เขาให้นี่ก็คือเขาเต็มใจให้นะ แต่การกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นั้นสัตว์ไม่ได้เต็มใจให้ใคร ฆ่าเขาให้ใครกินชีวิตเลือดเนื้อเขา ไม่มีสัตว์ตัวใดที่ต้องการให้ ผู้ใด ไปกิน ชีวิตเลือดเนื้อเขาหรือญาติเขา เพราะฉะนั้นการกินชีวิตเลือดเนื้อเขาหรือญาติเขาก็คือไป รับไปต้องการ ไปรับไปต้องการ ไปกินใน สิ่งที่เขา ไม่ได้ต้องการให้ นะก็ผิดศีล นะอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นการผิดศีล แต่ถ้าเราไม่ได้ นะกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ นะเรามากินพืชพันธุ์ธัญญาหารแทน นะซึ่งพืชพันธุ์ธัญญาหารนั้นเขา ไม่มี เวทนานะไม่มีวิญญาณ นะ ก็ไม่เป็นปัญหาอะไร